สวัสดีครับทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับจะมาบอกวิธีการติดตั้งเสียงแซ้มและจังหวะ Yamaha PSR หกห้าศูนย์ นะครับ ท่านที่เอาจังหวะไปจากของผมนะครับ ให้ท่านแตกไฟล์ลงแฟลชไดรฟ์นะครับ แล้วก็นำมาเสียบลงที่ช่องเสียบ ยู เอส บี นะครับ จากนั้นนะครับ ให้ท่านกดไปที่ปุ่มไฟล์เมนูก็คือตรงนี้นะครับ กดไฟล์เมนูหนึ่งครั้ง กดไปเพิ่มหน้าจอมันจะขึ้นอย่างนี้นะครับผม จากนั้นนะครับให้ท่านกดตัวนี้นะครับผม กดเครื่องหมายศรชี้ซ้ายขวานะครับ กดไปเรื่อยๆครับผม กดไปนะครับผมหนึ่งสองกดหาคำตัวนี้ครับ กดไปเรื่อยๆจนกระทั่งจะเห็นคำว่า expansion pack installation แล้วก็จะมีไฟล์ชื่อ เอส หกห้าศูนย์ ให้ท่านทำการกด execute นะครับผม ต้องอยู่ในหน้านี้นะครับ หน้าไฟล์ control นะครับ ก็ expansion pack installation ก็ เอส หกห้าศูนย์ จากนั้นให้ท่านกด execute ตรงนี้มันจะบอกว่าจะเริ่มทำการติดตั้ง installation ให้กด yes ถ้าต้องการติดตั้ง กด no ถ้ายกเลิกการติดตั้ง ทีนี้เราจะติดตั้งเราก็กดตัว yes yes คือตัวนี้ครับผม กดไปเลยครับผมเพลิบมันก็จะทำการติดตั้งนะครับ ตอนนี้กำลัง checking นะครับผมติดตั้ง installation ศูนย์จนกระทั่งถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ พอถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วมันจะทำให้เราปิดเครื่อง มันจะบอกให้เราปิดเครื่องเราก็ทำการปิดเครื่อง แล้วก็เปิดเครื่องใหม่ก็ใช้ได้ครับ การลงเสียงแบบนี้นะครับ จะไปทั้งเสียงแซมและจังหวะนะครับผมลงครั้งเดียวเสร็จครับ ใช้งานได้ปกติครับนะครับ อันนี้มันก็จะเสร็จแล้วครับผม install เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับนะครับอ่าเสร็จแล้วครับผม ตรงนี้มันจะปล่อยให้เรา มันบอกให้เราปิดเครื่องนะครับ เรียบร้อยแล้วก็ปิดเครื่อง ปิดเครื่องแล้วก็เปิดใหม่ เปิดใหม่ก็ใช้ได้ครับ มาทั้งเสียงแซมและจังหวะครับผม ปิดเครื่องนะครับผม ปิดเครื่องนะครับผม ปิดเครื่องแล้วเปิดใหม่ใช้ได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ